รู้ไหมเด็กแม็กก็เป็นนายกได้เหมือนกัน หลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินถูกถอดถอนจากการเป็นนายกรัฐมนตรีทำให้คุณอุ๊งอิ๊งต้องเข้ามารับช่วงต่อการเป็นนายกคนที่ สามสิบเอ็ด เรามาดูกันครับว่าเธอเป็นใคร
จากเป็นเด็ก
พาร์ทไทม์
แล้วมาสู่นายกรัฐมนตรี
คนที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญได้ถอดถอนนายเศรษฐาทวีสินจากการเป็นนายกรัฐมนตรี จากกรณีที่ได้แต่งตั้งบุคคลที่เคยได้รับโทษอาญามาก่อน มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก และพรรคเพื่อไทยก็ได้เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคนใหม่คนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทย ซึ่งก็คือคุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรนั่นเอง ถึงแม้จะมาจากตระกูลนักธุรกิจที่ร่ำรวย แต่ช่วงที่เรียนอยู่ เธอเองก็ยังทำงานพาร์ทไทม์ด้วย สาเหตุคงเป็นเพราะเคยฟังเรื่องเล่ามาจากคุณพ่อ ครั้งสมัยที่ยังเรียนอยู่ที่ต่างประเทศ นี่เลยอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เธอเข้ามาทำงานครั้งแรกที่แมคโดนัลล์พร้อมกับเพื่อนอีกสี่คน วันแรกที่เริ่มงานเนี่ยก็ไม่ได้มีแต่เธอนะครับที่ตื่นเต้นเพียงคนเดียว แต่ยังมีสื่อมวลชนที่ตื่นตากับการที่ลูกสาวนายกเนี่ยมาทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารอีกด้วย แถมยังมีการ์ดอีกตั้งสิบกว่าคนที่คอยสอดส่องดูแลคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ตลอดเวลา มีหลายคนเลยที่เข้ามาในร้านเพียงเพราะอยากเจอเธอ บ้างก็เป็นเด็กผู้ชายที่เข้ามาจีบเธอ แต่ถึงอย่างนั้นอุ๊งอิ๊งก็พูดคุยและทักทายกับทุกคนอย่างเป็นกันเอง ในชีวิตของเธอตอนนั้นนี่ถือเป็นหน้าที่ที่หนักที่สุดเลย ประสบการณ์ครั้งนี้นับได้ว่าเป็นการเปิดตัวสู่การเป็นบุคคลสาธารณะครั้งแรกของเธอ หากบอกให้ใครฟังว่าเด็กพาร์ทไทม์คนนี้จะเติบโตและกลายมาเป็นนายกหญิงคนที่สองของประเทศ ก็คงฟังดูน่าเหลือเชื่อไม่น้อย ต่อมาเธอก็เรียนจบชั้นป.ตรีที่คณะรัฐศาสตร์ สาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งถ้าดูจากรายชื่อนายกทุกคนแล้วเนี่ย เราก็สามารถนับได้ว่าเธอเนี่ยเป็นนายกหญิงคนแรกเลยที่จบจากจุฬาลงกรณ์ และเธอก็เรียนต่อป.โทที่อังกฤษ มหาลัยเซอรี สาขา เอ็ม เอส ซี International Hotel Management คุณอุ๊งอิ๊งสมรสกับอดีตนักบินปิฎกสุขสวัสดิ์และให้กำเนิดทายาทหญิงชายออกมาสองคน ซึ่งเธอเองก็ได้ออกหาเสียงระหว่างที่ยังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองอยู่ด้วย โดยก่อนจะเข้ามาทำงานการเมืองยังถือหุ้นและทำธุรกิจกับหลายบริษัทในประเทศไทย บทบาททางการเมืองของเธอก็คงต้องเริ่มจากการเป็นประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปีต่อมาเธอเองก็ได้รับตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการปูทางเข้าสู่การเป็นนักการเมืองอย่างเป็นทางการเลย และก็ได้เห็นผลอย่างชัดเจนในปีต่อมา เพราะเธอเนี่ยก็ได้ถูกเสนอชื่อเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เมื่อการเลือกตั้งจบลง เธอเองก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ และรองประธานกรรมการในคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ โดยนายเศรษฐาทวีสิน อีกบทบาทที่สำคัญที่เธอได้รับหลังการลาออกของนายชลน่านศรีแก้ว จากการผิดคำพูดของตนเอง ทำให้ตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ว่างในขณะนั้น ก็ได้ตกมาเป็นของเธอโดยปริยาย
เราจะลบทุกคำสบประมาทด้วยผลงานที่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ
และเมื่อผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาจนถึงปัจจุบัน คุณอุ๊งอิ๊งก็ได้กลายมาเป็นนายกคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทย ตอนนี้เราก็รู้จักเธอดีขึ้นแล้ว สิ่งที่น่าคิดตอนนี้คือ เธอจะทำหน้าที่นี้ได้ดีแค่ไหน ทุกคนคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ไว้ได้ครับ